ครับก็สวัสดีครับ ก็รีวิว ไอมาโคร ที่ สำหรับปรับแต่งรูปนะครับ ของเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับ ของเดิมยังใช้ได้อยู่ก็คือ หลักการนะครับอยู่ในโฟลเดอร์เดิมก็คือ mod mo นั่นแหละ mod mod image นะ หลักการก็คือ อในไฟล์นะครับในไฟล์ ไอมาโคร เนี่ย ผมได้สร้างตัวแปรตัวแปรหนึ่งขึ้นมา ตัวแปรนี้ตัวที่สองนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะครับ นี่ <coughs> ค่าจะมีแค่สองค่าคือค่าเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะ นะครับ ศูนย์ ตัวโค้ดจะกลับไปใช้ รูปแบบเดิม เอาจริงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันรูปแบบเดิมหลักการเป็นไงแต่ให้ไปดูตามวิดีโอของเดิมแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยก็คือตามทำตามรูปแบบที่อธิบายมา ล่าสุดนะครับ นะเขาโค้ดจะไม่กลับไปใช้เวอร์ชันไอ้เขาเรียกรูปแบบเดิมนะครับอันนี้ผมปรับปรับเป็นหนึ่งก่อน ตามรูปแบบใหม่นะครับ ก็หลักการรันก็เหมือนเดิมเมื่อเมื่อปรับเป็นหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลบ ตัวรูปออกก่อน ตามนี้เลย รูปจะมีขนาดใหญ่หรือไม่อยู่ที่อ่าเขาเรียกอะไรนะ สเกลของ background นะ สเกลของ background อ่าเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงอ่าลอง run ดูนะปึ๊บ ตัวรูปจะปรับนะครับปรับให้ให้ได้สเกลของพื้นหลัง นะครับ เห็นไหม อ่าอันนี้ผมผมย่อขนาดไอ้เบราว์เซอร์นะ เนี่ยเบราว์เซอร์ผมย่อขนาดลง จริงประมาณนี้นะฮะแต่ผมย่อให้มันเล็กลงเพราะว่าผมใช้หลักการของการ print screen นะครับ print screen ตัว element นะ ถ้าสมมติว่าไอตัว print screen เนี่ยข้อเสียมันคือถ้าสมมติว่ามันมี element หรือรูปมันเกินเลยช่องเลยหน้าจอไปอ่ะ การ print screen จุดที่เลยออกไปมันจะเป็นสีดำ นะครับดังนั้นตอนที่รันโค้ดเนี่ย แนะนำว่าให้ย่อย่อขนาดเบราว์เซอร์กด control ลบบวกอ่ะ เพื่อให้สเกลมันเล็กลงมันจะได้เวลา print screen จะได้เห็นได้ชัดขึ้นเอ่อเห็นได้ครบนะครับ อันนี้ผม sample จากรูปที่ส่งมาให้นะผมก็เอาไปตัดตัด ให้มันเป็นพื้นหลังทะลุนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ข้อมูลเหมือนที่ได้ส่งมาก็คืออ้างอิงจากตัว ex dot csv นั่นแหละ นะครับก็เอาไป adapt เอา ไฟล์ตัว resize image วี สอง เนี่ยยังอยู่ในโฟลเดอร์ ไอมาโคร นะครับผมไม่ได้ย้ายไปใน data source เหมือนเหมือนที่ ได้ ได้แชร์เข้ามาครั้งแรกก็คือผมใช้โครงสร้างเดิมเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะรอดูกันก่อนเนาะ เพราะมันก็ไม่ไม่ไม่นานหรอกตามตามไฟล์ข้อมูลที่ส่งมา เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการ สร้างรูปเอาไว้นะครับ .csv อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่จะทำให้โปรแกรมทำงานได้สมบูรณ์เอาโอเคเสร็จแล้วเราไปดูกัน นี่ฮะมาแล้วเห็นไหม ก็ จะได้รูปประมาณนี้เห็นไหม รูปจะใหญ่หรือเล็กเนี่ยอยู่ที่ พื้นหลังนะครับ สเกลของพื้นหลัง นะครับ ผมจะเน้นอธิบายอย่างนี้แล้วกัน <coughs> ตัวโค้ดจะปรับ สมมติว่าพื้นหลัง มาเป็นแนวนอน แบบนี้ นะครับ แล้วรูปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ แล้วรูปนะครับมาเป็น ลักษณะ เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ นะ ตัว สเกลเนี่ย ตัวสเกลตัวตัวตัวนี้นะ ผมให้เขาอ้างอิงความกว้างเท่ากับรูปณปัจจุบันตอนนี้นะณปัจจุบันรูป ให้อ้างอิงความกว้างของรูปณปัจจุบันตามนี้เลย ทีนี้ สเกลเนี่ยมันก็จะย่อนะครับย่อย่อไอตัวเองลง ให้เหลือประมาณนี้ ส่วนเกินของรูป ผมจะให้อ้างอิงจากความความสูงของของของรูปรูปพื้นหลัง นั่นหมายความว่ารูปเนี่ย ตัวสเกลเดิมนะครับเขาจะมีเท่าไหร่เนี่ย เขาจะย่อตัวเองลงอ่ะผมผมเปลี่ยนสีแล้วกันสมมตินะผมเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เขาจะย่อตัวเองลงนะครับโดยอ้างอิงซ้ายและบน อ่าเดี๋ยว ขอดูนี่ก่อน โดยอ้างชุดคิดขอบซ้ายและขอบบนนะครับ ให้พอดีกับ ความสูงของของของพื้นหลัง ดังนั้นรูปเนี่ยจะใหญ่หรือไม่อยู่ที่พื้นหลัง นะครับถ้าพื้นหลังที่เราเตรียมไว้เป็นสเกลแบบว่า อ่าประมาณนี้ สี่เหลี่ยมเลยหรือจะสี่เหลี่ยมยาวใหญ่อย่างนี้ก็ได้ นะครับแล้วรูปของเราเนี่ยมีความสูงไม่เกินไม่เกินสเกลที่ที่ อ่าของของพื้นหลัง ก็เราเวลาเราปรับแต่งรูปเราก็จะได้รูปใหญ่ นึกภาพออกไหม อันนี้คือคือให้เตรียมไฟล์ไว้ด้วยทีนี้วิธีการเตรียมไฟล์นะครับ อ่าอย่างตัวอย่างที่ส่งมาเนี่ย อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า อ่า ตัวรูปมีการตัดขอบด้วยตกขอบอะ อย่างเห็นไหม รูปจริงมันมีการตกขอบแบบนี้ เห็นเมาส์ผมไหมครับ แบบนี้มันมีการตกขอบเวลาตัดออกมามันก็คือตกขอบ นะครับ แต่ให้ดีก็คืออ่าถ้าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้ แนะนำว่าให้หารูปที่สินค้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ทำให้รูปเนี่ยมันมาอยู่ตรงกลาง ของของ Product แบบนี้ นะครับ อยู่ตรงกลาง โดยที่ด้านด้านด้านซ้ายขวาเนี่ย สมมติว่า Product อยู่ประมาณนี้ ซ้ายขวาก็โล่งไป เวลาเขาย่อสเกลลงมาเนี่ย รูปมันจะสวย มันจะไม่ชิดซ้ายชิดขวา โอเคไหม แต่ถ้ามันรูปมันตกขอบนี้โอเคก็เราก็ต้องปรับตามรูปไปตามนั้น เวลาเราได้รูปมารูปมันก็อาจจะ ใหญ่ขนาดก็ใหญ่ๆเท่า สเกลอย่างอย่างสมมติว่ากางเกงในเนี่ย เห็นไหมรูปด้านซ้ายมันตกขอบ ถ้าเราปรับให้มันอยู่ตรงกลาง มันก็จะดูแบบ ด้วนๆอ่ะขาดขาดเกินเกินอ่ะ เออ มันก็จะไม่ไม่ไม่สวยนะครับ อันนี้ก็ ด้านล่างเห็นไหมมันก็ คือสัดส่วนมันก็จะพยายามปรับให้ให้ได้ตาม ตามรูปพื้นหลังนั่นแหละดังนั้นอย่างที่บอกคืออย่างที่แนะนำก็พยายามทำพื้นหลังให้มันได้ได้สเกลเนาะ ก็จะมาประมาณนี้ส่วนการติดตั้งก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็เอาไป เอาไปเอาไปเสริมของเดิมเลยนะ โครงสร้างของไฟล์เหมือนที่ส่งมานะครับไฟล์ที่ต้องการให้เป็นไปโมเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ ด้านนอกเลยนะส่วน รูปพื้นหลังก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับเหมือนที่ส่งมาเป๊ะเลย ปรับแต่งพื้นหลังเสร็จแล้วก็มาที่ new บี จี แบบนี้อ่าส่วนโค้ดก็เอาไปแทนที่ของเดิมนะโค้ดนะ โค้ดเอาไปแทนที่ของเดิม มันจะมีส่วนของ resize บี สอง เพิ่มเข้ามาแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับเอาไปแทนที่ของเดิมประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ